Audio Jungle. Audio Jungle.
วิธีการปิดการใช้งาน internet บนเครือข่ายมือถือนะ ครับ
Audio Jungle.
ก็ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกในส่วนของ เครือข่ายมือถือนะครับ คือ ตรงส่วนของ ข้อมูลมือถือนะครับ ถ้าเราต้องการปิดการใช้งานนะครับ ก็ เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ
Audio Jungle.
เรียบร้อยนะครับ
Audio Jungle.
internet ก็ถูก ปิดไปนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.